Death Invitation บอร์ดเกมสยองขวัญโดยพี่นัทปิ่นโต วางขายแล้ววันนี้ สวมบทบาทเป็นฆาตกรสุดโหด หรือผู้รอดชีวิตที่ต้องหนีตายจากคฤหาสน์สุดหลอน ร่วมมือหักหลังเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันได้ถึง แปด คน นี่คือบอร์ดเกมคุณภาพฝีมือคนไทย มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งปุ๊บสินค้าพร้อมส่งทันทีและมีจำนวนจำกัด อย่าช้า สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ตามสัญญาหลังจากที่เราไปเที่ยวอากิตะแล้ววันนี้จะพาทุกคนมาที่จังหวัดนาระหรือว่านารานะครับ ซึ่งที่นี่มีศาลเจ้าที่ถูกทิ้งร้างไว้อยู่บนภูเขา สร้างในยุคสมัยไทโชนะครับเขาบอกว่าถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่ปี สองพันหก ที่นั่นไม่มีพระสักรูปอยู่เลย สองพันหก จนมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปด ปีได้แล้วนะ สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ที่ยังคงสภาพอยู่และนี่จะเป็นครั้งแรกครับที่คุณจะได้ไปเที่ยวแบบหลอนๆที่ญี่ปุ่นกับผมตามผมมาเลยฮะวันนี้เราจะเริ่มงานกัน แล้วก็หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือบ้างนะครับ เห็นใจกันบ้างนะครับไม่ใช่เอาแต่นั่งขำอย่างเดียวนะครับผม เริ่มเลยครับกล้องแรกทางเข้าครับ ก็ไม่มีอะไรให้จำนะ พูดถึงนะ ก็มีป้ายญี่ปุ่นตรงเนี้ยแค่นั้นแหละ นอกนั้นไม่เห็นอะไร ถัดมาครับศาลเจ้าด้านบนนะครับ exterior ภายนอก ก็มีรูปปั้นสิงโตสองตัว มีไม้ขั้นตรงกลางด้วยนะ มีจุกกระจิกตรงนี้ ด้านในครับ corridor โถงทางเดิน เป็น shadow corridor มีประตูไม้สองอันพังอยู่ ประตูอันนึงหน้าต่างอันนึง ข้างในประตูเปิดแล้วมีฝ้าถล่ม มีไม้หน้าต่างอะไรเต็มไปหมดเลยแบบ ไม่รู้จะจำอะไรเลย ต่อมาครับบริเวณห้องโถงนะ hall นะครับ ก็ประตูเปิดทั้งสองบานสองข้าง เปิดหมด หน้าต่างโบ มีประตูวางพาดอยู่ มีโคมไฟอันนึง มีฝ้าถลกสองอัน ถัดมานะครับ เอ่อ prinings หรือว่าห้องสวดนะ ตรงนี้เนี่ย มีเหมือนตะกร้าสักอย่างนะ แล้วก็มีรูปภาพหล่นลงมาสองภาพ ประตูเปิด สวิตช์ไฟใดๆ ข้างบนเหมือนเป็น shelf แล้วก็มีกลมๆอะไรนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แล้วก็มีกล่องตรงกลางนะ ถัดมาครับ กูเห็นแล้วนี่ anomaly แรกมาเลยหิ่งห้อย กดก่อนเลยครับ หิ่งห้อย เขาเรียกว่าอะไรนะ Ghost Orb Ghost Orb ตรงนี้เป็นหอระฆังนะ ก็จะมีระฆัง มีหอ มีต้นไม้สองต้น แล้วก็เงารอบๆก็เป็นกำแพงนะครับ กล้องเบอร์เจ็ดศาลเจ้านะครับ shrine เล็กๆ กูได้ยินเสียงคนร้องไห้ จากตรงไหนวะเนี่ย ใครแม่งมาร้องไห้วะ โอ้โห จัดไป มีเสียงเท้าอีกครับเนี่ย ต่อเนื่องเหรอ คอมโบเหรอ มีเสียงเท้าแทรก เหมือนเดินผ่านหญ้าไปอะ แต่ตรงไหนนี่ดิ เชี่ย ถามว่ากูจำอะไรได้บ้างไหม เอ๊ะอันนี้มันหล่นอยู่แล้วป่าวะ จำได้แค่รูปสองอันมีอันนี้ด้วยเหรออันนี้ไม่รู้นะไม่มีอันนี้โอเคมีกูจะได้จำ ว่ามี ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตีหนึ่งแล้วนะ ค่ำคืนนี้ผ่านมาอย่างรวดเร็ว มันจะมีรายละเอียดพวกต้นไม้กิ่งไม้อะที่ผมไม่ค่อยได้จำนะผมรู้สึกว่ามันไม่มี หน้าต่างปิดครับ ปิดหมดเลยทั้งแผง ได้ข่าวว่ามันพังแล้วไม่ต้องมารีโนเวทก็ได้นะครับ ตีหนึ่งแล้วครับ ไอ้ มันวางงี้ป่าวะ ไม่แน่ใจเลยอะ เงียบชิบหายเกม นอกจากเกมจะเงียบแล้วคนดูก็เงียบด้วย กูอยู่คนเดียวจริงๆเกมนี้สองคลิปแล้วยังไงอย่างนั้นเลย เชี่ยแม่งมีอะไรโผล่มาในป่านี่กู ช็อกเลยนะ ยิ่งไม่ชอบอะไรอย่างงี้ด้วย มีคนบอกว่ารูปภาพแคมห้าไหมครับรูปภาพทำไมครับรูปภาพมันก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้วนี่ อ่ะลองกดให้แล้วกันไหนๆก็มีโอกาสจะกดก็กดไป ไม่มีอะไรนะครับ กดอันนี้ด้วยอ่ะสงสัยว่าประตูมันมันพิงอยู่นี้จริงเปล่า โอเคมันพิงอย่างนี้แหละ ทีนี้ปัญหาคือ ถ้าเป็นภาพแบบพวกกล้องที่อยู่ในป่าเนี่ยถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนขึ้นมานิดนึงโดยที่ไม่ใช่แบบตัวตัวขึ้นมาเนี่ยหายากนะครับ อย่างเช่นลักษณะกำแพงเนี่ยผมยังไม่ได้จำมาอีกแล้วมึง ghost orb ขยันออฟซะด้วย แคมเจ็ดมีหน้าผีบนต้นไม้ ฮะ แคมเจ็ด มี ไอสัตว์เสียงเหี้ยมาก เสียงเหี้ยมาก ไหนว่าหน้าผีบนต้นไม้นี่หรอ มีเสียงเหี้ยมากคุณเสียงแบบ แล้วตรงไหนก็ไม่รู้ แต่มีครับ มีแน่ๆ มาแล้วแน่ๆ ตรงไหนอะ ฮะ กูโดนผีในศาลเจ้าเล่นแล้วเนี่ย ไม่มีอะผีต้นมงต้นไม้เลยไม่มีแต่เสียงเมื่อกี้มี แล้วเจ้าตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วย ไปไปมามาในป่านี่ยากว่ะ แม่งดูไม่ออกว่ะ ตีสองแล้วครับ เฮียมองไม่เห็นเลยว่า แต่ไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแน่ๆมีแน่ๆ ไอ้พวกต้นไม้อ่ะ ไม่แน่ใจเลยว่ะกดกำแพงนี่ที มาแล้วว่ะความช่วยเหลือ ประตูแคมสองค่ะตรงนี้ใช่ไหม หน้าตามันเปลี่ยนไป โอเคเป็นประตูไม้ทำได้ดีมากคนดูเอามาอีกคือ location มันเหมือนจะไม่มีอะไรเว้ยคือมันเป็นแบบที่โล่งๆแต่ถ้ามีนี่หายากมากเพราะว่าเรามองข้ามความโล่งนั้นไปไงเรามองข้ามความโล่งไปเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะอีหอระฆังนี่มีอะไรปะเนี่ย โอ๊ยอะไร ภาพซ้อน สะท้อนใจ มิลาจ อย่างน้อยก็ยังไม่เจอผีวะ กำลังจะเข้าสู่ ตีสาม ก้อนหินนี่มีอยู่แล้วปะอยากรู้จังกดหน่อย มันใหญ่จังเลยอ่ะ โอเคมี มีก็มีดิ ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ ก้อนหินนี่มีอยู่แล้วป่ะกดให้หมดอ่ะอะไรที่กูสงสัยกล้องหนึ่งสัญลักษณ์สีขาวเขียนบนลงล่างหมายถึงอะไรครับ เนี่ยนะ ตุงเป่งปะเนี่ย ไม่มี อะไรกล้องหนึ่งสัญลักษณ์สีขาวเขียนบนลงล่างคืออะไร คืออะไรตุงเป่งแล้วตุงเป่งวะเนี่ย เอ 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 มันเงียบเกินไปแล้วเนี่ย ตีสามแล้วครับเป็นไปได้ยังไงที่จะไม่มีอะไรเลยอ่ะ ต้นไม้นี่วะเนี่ย มันมาเยอะแล้วครับ เขาบอกว่ามีเยอะแล้วครับ เราไม่เจอฮะ จะโดนเล่นแล้วครับทุกคน ฮัลโหล ทุกคนจะแตกแล้ว มีคนบอกว่ากล้องหก กิ่งไม้ กล้องหก กิ่งไม้ ชี้ เนี่ยเหรอ มึงกล้าเอากิ่งไม้มาเล่น อ้าว ไหนอะ ชี้โดโด ไม่เห็นได้เลย นี่เหรอ ไอชี้โดโดนี่ไม่ใช่นะครับ กิ่งไม้ไหนจ้ากล้องหก นี่เหรอ จะโดนอีกแล้วทุกคน จะแพ้อีกแล้ว ไม่มี ผมกดกิ่งไม้สามอันไม่โดนเลยสักอันหนึ่ง จะแพ้เอานะ กดสามกิ่งแล้วเนี่ย จะ จะแตกแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้แล้วหาว่ากล้องหกเหงา กดให้แล้วทั้งสามอันไม่มีสักกิ่ง คือตอนนี้เราจะแตกจริงๆครับ ผมว่านี่หรือเปล่า ใบไม้ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยแตกจริงแล้ว กูแตก กูยอมแตกเองก็ได้วะ แตกอะดิ ไม่ โอ้โห อะไรเนี่ย เขาบอกว่ากล้องสี่มีผี กล้องหนึ่งมีของมาเพิ่ม กล้องหนึ่งตรงทางเข้าอะนะ แล้วกล้องหนึ่งก็มีผีด้วย ตรงไหนวะ กล้องหกมีของเพิ่มขึ้นมา ไม่เห็นเลยผีกล้องหนึ่งอะไรไม่เห็นเลย กล้องสี่กล้องหนึ่งมีผีกูยังไม่เห็นเลย บ้าไปแล้ว แล้วเมื่อกี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมา หญ้าตรงเนี้ยเหรอ หญ้าตรงเนี้ยเหรอ โห ถ้ามึงจะเล่นสีเขียวกับกูนะ แม่งกูต้องจำให้หมดแล้วแหละว่าหญ้ามีกี่ฝอยอะ มีหญ้า หญ้าฝอยหนึ่งฝอยสอง มีกิ่ง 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 มีหญ้า มีหญ้า มีต้น มีต้นใหญ่ มีใบไม้ แล้วผีแม่งอยู่ไหนวะ แล้วกล้องหกเมื่อกี้แม่งบอกมีผีด้วย เอามาดูกิ่งไม้กล้องหกเลย เดี๋ยวจำไม่ได้ มีสองต้นใหญ่ มีกิ่งนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีต้นนี้อยู่แล้วที่ขวางหน้าเรา แล้วมีต้นตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็มีต้นฝอยๆข้างหลัง นอกนั้นไม่มีนะ มีต้นตรงนี้ตรงพื้นด้วยนะ แล้วมันบอกว่าเมื่อกี้ตรงโถงทางเดินกล้องสี่แม่งมีเรื่อง แม่งมีอะไรวะตรงเนี้ย มีผีเหรอ บ้าไปแล้ว กูไม่เห็นอะไรสักอย่าง ระฆังกล้องหก มีผีข้างบนหลังคาอะไรเงี้ยเหรอ หรือยังไง ยากว่ะ เฮียพอเป็นป่าเนี่ยยากเลยบอกเลย กล้องเนี้ยยากสุด กล้องหนึ่งเนี่ย มีสองหยอย มีต้น มี มี มีก้อนหินด้วยนะ มีก้อนหิน แม่ง มีสายไฟด้วยเหรอ กดดิ มี กล้องห้ามีรอยเลือดนะคะ ไหนวะ กล้องห้ามีรอยเลือดตอนปิดไฟ กล้องห้ารอยเลือดตอนปิดไฟครับพี่นัท ไหน อ๋อ ต้องบอกว่ามีตอนเปิดสิ ตอนปิดนะไม่มี เก่งมาก นั่นรอยเลือดเหรอเนี่ย ชิบหายแล้ว อ่ะ Ghost Orb มาแล้ว มา Ghost Orb กูชอบ Ghost Orb ที่สุดเลยเพราะมันหาง่าย เสียง ฝนตก ฝนตกในป่าเนี่ยนะ กลับมาดูกล้องเฮี้ยนี่ก่อน กล้องหนึ่งกับกล้องหกอะยากสุด ในบรรในบรรดากล้องทั้งหมดนะ หนึ่งกับหก เพราะว่ามีแต่ป่าครับ จำไม่ได้แล้วด้วยเมื่อกี้กูพูดอะไรไป เสียงแมวฮะ แมวอยู่ไหน แม่งไม่มีจริงหรอกแมวอะแมวทีไรนะแม่งมีผีทุกที แมวมันร้องทักผีอ่ะ มันไม่ได้ร้องแบบจะมีตัวแมวหรอก เสียงอะไรในหูกูวะเนี่ย มันมีเสียงเล็กๆ ที่ไม่ใช่เสียงจิ้งหรีดอ่ะ ไม่ใช่หรอก กูตุงวาย บอกแล้วว่าแมวมันร้องเรียกผี เหี้ยไม่ได้ร้องเรียกคนหรอก มีคนบอกว่ากล้องเจ็ด กล้องเจ็ด ฮะ กล้องห้ากระดานไม้ กระดานไม้แนวนอนมีตัวอักษรเพิ่มมาหรือเปล่า มีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วครับ มีแต่แรกแล้วเนี่ย กดให้ดูเลย มี มีอยู่แล้ว อย่าเอาประโยคคำถามสิ พวกคุณตุงเป่งมากนะ กล้องห้ามีกลมๆขาวๆเพิ่มขึ้นมา มันมีอยู่แล้ว โอ้ยเอากดให้ดูมันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วอันเนี้ย มันมีมานานเป็นร้อยปีแล้วตั้งแต่สองพันหกอะ ดูอย่างอื่นเร็ว มันมาเยอะแล้วเนี่ย มันอยู่ในป่าเนี่ย เชื่อไหมมันไม่ได้อยู่ในในห้องนั้นหรอก ไอ้เหี้ยแม่งยากว่ะ กูว่ากล้องเนี้ยแม่งมีแล้วแน่ๆไอ้กล้องหนึ่งเนี่ย มีอะไรวะ ไอ้สิงโตหายตัวหนึ่ง ประตูปิด หน้าต่างปิด โอเค เอามาอย่างนี้ได้อยู่ มีอะไรอีกไหมห้องเนี้ย หืม อันเนี้ยคือเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรเปลี่ยนทั้งนั้น อืม เสือเหรอ เสียงเสือเหรอ มีเสียงเหมือนตัวอะไรในป่าไม่รู้ครับ แต่ไม่เห็นตัว หืม เฮีย ghost orb ใหม่แล้ว ขยัน มุมขวากล้องเจ็ดใช่หน้าผีป่ะครับ ประโยคคำถามใช่ไหม มุมขวาไหนวะ ไหน เอ่อ ไอ้กล้องเนี้ยแม่ง กูก็จำไม่ได้แล้วต้นมงต้นไม้อะไรที่พูดไปตอนแรกอะ ไม่มีทางเลยนะที่กล้องหนึ่งจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันมีแล้วแน่ๆ แต่แม่งมีอะไรไม่รู้อะ มันเป็นป่าเขียวๆหมดเลยอะ ยากชิบหาย กูยังไม่เห็นผีสักตัวเลยที่แม่งบอกว่าซ่อนอยู่ในเกมเนี้ย ผมว่าผมต้องใช้สิทธิ์การกดให้มากกว่านี้ว่ะ จริง สงสัยหาอะไรกดๆไปก่อน อย่างเช่น ที่นี่แม่งต้องมีเรื่องแล้ว กดแม่งตรงระฆังดิ กดแม่งตรงระฆังเลยอะ กล้องสี่เพดานโตลอยเป็นหน้าคน อ้าโหสุดยอด เนี่ยนะลูกตาสองอันปากคนเนี่ยนะโอ้โห เชี่ยเก่งมากอันนี้ยอมรับเลยคือมันช่างจางเหลือเกินสุดยอดครับหน้าผีขวานบนต้นไม้หน้าผีขวาหน้าผีขวาบนต้นไม้ไหนวะ นี่เหรอ ไอ้เหี้ยกูจิตตุงเป่งขนาดมองเปลือกไม้เป็นหน้าคนแล้วเนี่ย Intruder Ghost จริงนะถ้าผีมานี่ผมไม่เห็นจริงๆนะกูกดมั่วซั่วไว้ก่อนละอะ ไม่รู้แม่งใช่เปล่า แม่งไม่ใช่ด้วยไง Intruder ไหนวะ ไม่เคยเจอเลยอะ อยากเห็นหน้าแม่งว่ะผีอะ แต่เรายังไม่เข้าโซนอันตรายนะครับถือว่าโอเคอยู่แหละ สวิตช์ไฟเลื่อนลงมาข้างล่างป่ะ กดแม่งไว้ก่อนสงสัยอะไรกดกดไปก่อน ไม่มีจ้ะ มีน้ำดำๆไหลลงมาที่นี่ นี่ชัดมากโอเคแต่มันต้องมีอันที่เรายังไม่ได้กดแน่นอนนะครับโคตรมั่นใจซึ่งไม่รู้ว่าตรงไหนด้วยนี่ไงล่ะ แม่งมีคนมาล้อมยันแล้วขอชัดๆอย่างเงี้ยกูจะได้ไม่ต้องตุงเป่ง เบอร์หนึ่งจะไม่มีจริงๆหรอ ไม่เชื่อหรอก มีแล้วแน่เลยอยู่ตรงไหนไม่รู้ ลองกดเข้าไปในความมืด ไม่มีอะไร เราใช้สิทธิ์การสุ่มบ้างนะครับเพราะว่า เรามีสิทธิ์ที่จะสุ่มได้สี่ครั้งนะ ตูลูกกง เป็นลูกกงเหล็กอะ ไม่มีอะไร ทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ไม่ถูก เงาดำนั่นยืนจ้องมองฉันอยู่ กล้องหกตรงระฆังไหมครับเหมือนหายไปอะไรหายไป ลบทำไมเห็นแชทนะทำเป็นลบในผีที่มันซ่อนอยู่วะกล้องหนึ่งเนี่ย มี มีใคร นี่ปะเนี่ย ไม่มี เวเจอร์ ตุงเป่ง บ้าบอ เลอะเลือนตีสี่แล้วทุกคน เราจะผ่านแบบงงๆไปด้วยกันเหรอวะ อุ้ยเหี้ยแมว ไอ้เหมียว มึงใช่ไหมที่เป็นเจ้าของเสียง กล้องเจ็ดมีผีเหรอ ตรงไหนอ่ะ ลองว่ามาเดี๋ยวนี่เหรอ กดให้อ่ะ ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่เดมึงไม่เจอผีเลยตั้งแต่มาที่เนี่ย เจอแต่เงาดำๆ ขอจังๆหน่อยดิ เอาแบบต้องกรีดร้องเลยอ่ะ เห็นแล้วแบบอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย กดตรงศาลเจ้าดู ไม่มีอะไรเลยว่ะเฮ้ยที่นาราแม่งก็ไม่ได้ดุอย่างที่คิดนี่ว่ะ แน่จริงออกมาดิวะ ไอ้ที่ว่าหลอกหลอนหนักหนาอยู่มายี่สิบปีอ่ะ เออแสดงตัวตนออกมาดิวะ เดี๋ยวกูกลับไทยแล้วนะเว้ย ประตูปิดครับ มีมีเสียงหายใจวนรอบหู เสียงหายใจวนรอบหู มาแล้วปะเนี่ย มาแล้วปะเนี่ย มาแล้วเปล่า อยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ว่ามึงจะเป็นผีอะไรก็ตามมึงออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> แสดงฤทธาได้แค่เงาอย่างนั้นหรือวะ ผ่านแล้วดิตีห้าแล้ว อะโธ่เอ้ย นี่เปล่า พลาดไปหนึ่งอันเองพลาดไปหนึ่งอันเองเหรอ หาไม่เจออันเดียวนะ เราเจอทั้งหมด สิบสี่ อันครับ ห้า ชั่วโมงคูณ ยี่สิบ ได้มาอีกร้อยดอลเงินในเกมที่กูได้มาที่กูไปทำอะไรได้ไหม เอาไปซื้ออะไรได้ไหม ไม่น่าได้นะครับ ย้อนกลับไปดูครับว่าด่านนี้มีกี่ anomaly สามสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวก่อนนะ คือหิ่งห้อย สอง อันนี่มึงนับด้วยเหรอ มึงนับว่าแยกกันเหรอ คือเกิดคนละที่อย่างนี้ก็ต้องมี เจ็ด ที่เลยสิ หิ่งห้อยเนี่ย เกินไปเปล่า นี่ครับ มีแมว มีเลือด มีเงาที่เสา มีเงา ส่วนใหญ่เป็นเงาอะเนาะ แล้วก็มีหน้าคนเนี่ยที่บอกว่าเป็นหน้าเนี่ยคือเป็นหน้าอย่างงี้ฮะ ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่า แต่นี่คือหน้าครับ ผมไม่เจอจึ้งๆเลยเนี่ย หิ่งห้อยมึงนับหมดเลยอะแย่ว่ะ ถ้างั้นแม่งก็มีหิ่งห้อยเจ็ดอันแล้ว เหลือ เหลือแค่ผีอีกสามสิบแบบ anomaly อีกสามสิบอัน ใครบอกเกมนี้น่ากลัว ผมยังไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบมันน่ากลัวขนาดนั้นนะ ในแง่ของตัว anomaly อะนะ คือโอเคฉาก setting มันน่ากลัวแล้ว แต่ว่า anomaly ที่โผล่มายังไม่เจอแบบเป้งๆ ยังไม่เจอตึงๆเท่าไหร่ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากหนึ่งเลยฝาก developer เนี่ยช่วยใส่สิ่งที่แบบทำให้หัวใจเราหวั่นไหวมามากกว่านี้หน่อย แล้วก็ฝากคนดูที่ดูไลฟ์สดนะครับ คือแบบอย่าตุงเป่งให้มากนะฮะ บางอย่างที่จิ้มมา สามสี่ อันนี่คือมันมีตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมนะฮะ แล้วฝากคนดูที่ดูคลิปอยู่นะครับ เจอกันคลิปหน้ากับสถานที่สุดท้ายครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเรียวกัง หวังว่าจะได้เจอผีดุๆที่เรียวกังนะฮะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เสียใจแย่เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ